ขอกราบสวัสดี FC สุขุสุขคนครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องครับ พี่น้องป้องไป <coughs> อยู่ทางหน้าช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel ครับพี่น้อง ครับสวัสดีงามๆพี่น้องโอ้ยฝนตกเลยพี่น้อง ฝนตกอยู่ทางบ้านแอดบ้านพี่น้องฝนตกอยู่ทางบ้านแอดบ่พี่น้องไปใส่ก็บ่ได้ พอดีพี่น้อง FC แอดไปใส่บ่ได้พ่อขายเกลือมาหา มื้อนี้ก็สิได้บอกได้จ้ารูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือครับรอบที่ผ่านมา ก็ถือว่าผ่านครับพี่น้อง FC ถือว่าผ่าน รอบนี้มาลุ้นกันรูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือสวกมาตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบอ หลายคนหลายคนรอคอยครับพี่น้อง FC กับรูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือ หมดก่อนพูดจะเข้าที่91บ่ หลักกันมารอบที่ผ่านมา รอบนี้ก็มาลุ้นกันต่อ ถึงกันว่า มีที่เด็ดพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือเนาะ ฝนตกพี่น้องฝนตกบ้านแอด <coughs> ออกไปใส่กับบ่ได้พี่น้องเอ้ย ว่าสิออกไปหาแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง FC ไก่มือไก่เวทแล้วก็ไป กับบ่ได้ฝนก็ตก โอ้ยตกกับบ่เป็นน้ำเป็นเนื้อให้พี่น้อง FC ตกแห้งๆเนี่ยกับบ่ ตกอันนี้พอตกพอไปยากมายากเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบ่หลายสิย้ายห้างครับพี่น้อง FC ทุกท่านเข้า รูปแบบแนวทาง รัฐบาลไทยแนวทางเป็นแนวทางเลขสูตรเด้อพี่น้องเด้อเลขสูตรพ่อขายเกลือที่หลายคนหลายคนยังรอคอยครับพี่น้อง FC วันนี้ เสียกมาตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบอกะแอดเอสิได้นำผ้าแฟนคลับแฟนช่องเข้าไปบอกไปจากกับพ่อขายเกลือ อย่าลืมน้ำแน่พี่น้อง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามทั้งหน้าเพจลุงแหล่ไว้น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามทั้งหน้าเพจลุงแหล่ไว้น้ำแน่พี่น้อง FC มีที่เด็ดอยู่หันสำหรับสายตำเล่า ครับพี่น้อง FC ไปบอกไปจากกับพ่อขายเกลือครับ
เกิดสงครามจนได้
เอาว่าไป
สวัสดีคุณพ่อครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับสวัสดีคุณพ่อเปียกยอดยอดมาเลย
อยากงามแล้วฝนห้ำเกียเป็นไดท่านผู้ชม
ฝนน้ำแก้วอ่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะพ่อเพราะว่ามาพ่อกันสองงวดเลยเนาะ
ฝนห้ำเกลือ สองงวดแล้วครับ
เพราะว่าแอดก็ติดงานติดงานโสพอแล้วก็ติดงาน บวชงานอย่าง
บริโท บริโทงวดว่าหันคือว่าเขาอยู่
แม่น สองงวดแล้วเขาก็ได้ไปพ่อกัน
มันกินแต้ม
โอ้
เขาสั่งก็ออก2 7แล้วก็แล้วออก26 62วัน
เออ
กินแต้มมันขึ้นแต้มมัน คันว่า50ก็ยังก็ได้อยู่ดอกฮะได้
ฝนตกไปใส่บ่ได้พอดีพอขายเกลือมาพี่น้อง
60
มาส่งเกลือพอดีแต่พอดีเลยแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC พอดีสองงวด สามงวดเลยเนาะสองงวดกว่าๆบ่ได้พอหน้ากัน
สองงวดเออสองงวดติดละ
พอดีทั้งทีมงานกับจิตภารกิจทั้งงานบวชงานแต่งงานทั้งงานขาวดำ
ทั้งขาวดำ
สามงานรวด
อยู่บ้านด้วยกันแล้ว
ใน2 เดือน
แต่วัน
สามงานรวดเล่น2 เดือนในภายใน2
น
เดือนเลยี่
กระเป๋ามือเขาคนหนึ่งนี่มือนี่มันเติม
มา โอ
แต่ที่ตัว
้
โบวี่เด็กน้อยๆอยู่เด้ ว่าท่านพอ30-40ซ้ำ
แนว ว่าบ่ได้เรื่องแนวดีเนาะบ่ว่าได้หน่อยผู้ใหญ่เนาะมีโอกาสไปได้เบิดทุกผู้ทุกคน
น่าจิตตัง
เกี่ยวกับรูปแบบแนวทางของพ่อขายเกลือ <coughs> ออกมาลักษณะนั้นใด รอบนี้
บ่หนีกันไกลหรอ
เขาเขาบอกว่า
เก้าแล้วคนเดียว
โมนี้เก่าว่ะ
บ่หนีกันไกลหรอ
เดี๋ยวได้ <laughs> เดี๋ยวได้หากันตัวใดที่มันคือจังบ่ครบ <laughs> 6 1
โมนี้ไก่
ฟันไปเลย 7337นี่ว่าเน้นๆเลย
6 3
รอบเนี้ย
1 6 1 6 4
รอบนี้นะ สัก 61
37กับ61
7 3
ไม่คือเขาทางแต่
9 6 7 1 7 3อ้อเห็นแล้วตัวตกลงน่ะ81
ฝนตกก็ฝน
81
<laughs> พอเป็น3ตัวกันเป็น 9 1
บ้านตกอยู่ว่ะ
คือกันตกคือกันแต่เมื่อคืนนี่พุ่น
4 5 1 4
บ่
ตกแห้งพร้อมเมื่อคืนนี่
เรียนยังนะ 6 693บอกพ่อ
โอ้ พอมันตกจะอยู่นี่
เลข3ตัว
โอ้ได้3ตัว
ตัวเลขตัวจับมันน่ะตัววิ่งมันน่ะ
6 693เนาะ
วิ่งตัวไหนก็ว่า
9
693
วิ่ง 6วิ่ง9วิ่ง3
9 ไม่ได้พ่อกันนะจ๊ะนี่อันถามหาอยู่เพิ่นบอกกันว่าจะโทรหาเราอยู่ พ่อจะเน้นตัวไหน
เน้น61 กับ73
61 61กับ73สองหางเขานี่บอกพ่อ
แค่นั้นล่ะพ่อออกแค่นั้นล่ะ
เอา คันถือก็ถือบ่ถือก็บ่ต้องนั่นหลายเนาะพ่อเนาะ
เจ้าวังก็อยู่ในนั่นล่ะ
ค่ะ
หลายตัวแพ้จะมีตัวเน้น จับคู่อยู่ที่64 69 61บอกพ่อจับไปบนก็พ่อ
อ่า
มี64 69 61
รู้แล้วค่ะ
นั่นล่ะตามนี่ล่ะ
เห็นมันนอกพี่น้องเออเห็นอยู่ก่อนเดี๋ยวผมแอดซิ่งไปเบิ้งพี่น้อง
มักกับพัดพัดกับพาน
เออนั่นแหละ
เป็นความสนุกของเรา
เดี๋ยวจะพี่น้องนะเดี๋ยวจะพอจับไปก่อน
ก็เอาไปเปรียบเทียบชนเอาค่ะท่านผู้ชม ของเรา10 หางมาแพ้แต่ว่าเราเน้นมาให้ค่ะเน้นให้2 หางคือ61กัน91เนาะพ่อเนาะ
จ้ะ
แล้วก็73แต่ว่าท่านใดที่ท่านผู้ชมท่านใดที่ว่ามันหลายหางเขาเอาไปเอาของพ่อขายเกลือเนี่ยไปเปรียบเทียบชนกับของตนเองหรือว่าสูตรท่านอื่นมามันตรงกันตัวใด
จับใจกันเอา
ถ้ามันตรงตัวใดเขาก็จัดก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
นี่ว่า3ตัวมันนั่นเนี่ย
เนี่ย3 ตัวเนี่ยแล้วก็เฮ็ดไปเบิ่งมาแล้วมาก็ซื้อ914 514ค่ะท่านผู้ชม
โอ
ก็ก้ลับมากลับไปนั่นนี่แหละว่ามาซักไปน้ำมันนี่แหละ
อยู่ในหันละ
แต่จะมี64 69 61 73 63 23 47 94โอ้ยตัวเก่า4นี่มีอยู่แต่เก่า4พี่น้อง
เนี่ย <laughs>
51 81 914 514ชุด3ตัวครับพี่น้อง FC เนาะ อันนี้คือรูปแบบแนวทาง
อ๋ออันนี้ก็แนวทางค่ะเอาไปตัดเบิ้งค่ะไปตัดเบิ้งท่านใดที่มีนั่น
ตัดเบิ่งเอา
หวยสูตรเขาก็มาตัดเอาค่ะเอาไปตัดเอาเทียบชนมาตัดเอาแนวทางของเรา ดูหลายหางแต่ว่าก็ หาสูตรมาชนเอาค่ะ
มักตัวใดก็จังเอาหา
หาสูตรมาชนเอา
สูตรใส่กันเอา
เนาะมักหลักไหนสมมติว่ามักหลักเก้าน้ำเล้ากับหยิบตั้งแต่ตัวที่ติดเก้าค่ะ
แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่พลาด
อ๋อเลขวิ่งเลยเราบ่พลาดค่ะท่านผู้ชม693เนี่ยวันนี้นะ6กับ9เนี่ยเรามาเป็นตัวเดียวกันมาเลยคือ693สำหรับ ตัวที่จะ เอามาจับคู่มาพ่อ
จับประกบกันเอา
ประกบกันคือหลัก6นี่มีอย่างหลัก9มีอย่างหลัก3มีอย่างแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมคือเราเด่นเด่นสุดๆไปตัวไหนพ่อ
สาม
หลัก3บ่โอ้ลืมบอกผมให้พ่อมึงนะ ขอนิดนึงค่ะ เด่นไปที่3เนาะ
เจ็ดไปที่สาม
สายเด่นของเราเด่นไปที่3แล้วค่ะท่านผู้ชมเด่นไปที่3ถ้าไหนที่ชอบ3นำเราก็มองที่ไปที่หลัก3ได้เลยค่ะ มองไปที่หลัก 3 แมนแมน
จับคู่ใส่กันเอาหาคู่ใส่กัน
ขอบคุณพ่อขายเกลือครับพี่น้องอย่าชื่อทุกท่านฝากไว้เป็นแนวทาง
มาด้วยสายฝนตัวนี้
แมนเกลือแล้วเปียกบ้านค่ะท่านผู้ชมขึ้นเบื้องเกียเปียกฝนสิเป็นแบบไหน
ฝาก บูฟ้ามา บูฟ้าบู
ตก
บูฟ้ามาเลยมัน
ฝนมาหา
ฝนตกทั่วฟ้าเมืองไทยเนาะ แต่ว่ากะที่กิ่ง มันก็เป็นพายุเข้ามาเนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นพายุเข้ามา
พายุมันเข้าตามธรรมชาติมัน
คนเฮาก็ต้องทำมาหากินเนาะ
อยู่บ่ได้ลูกหลานเรียนรู้หลาย
แม่น จังได๋ก็ขอบคุณพ่อขายเกลือเนาะเฮาบ่ได้พ้อกัน2งวดวันนี้ขอให้ปังๆเนาะพ่อเนาะ
จ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้า
เฮงๆค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างใคร
เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวเลขอีกชั้นหนึ่งพี่น้อง FC ครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนี่คือรูปแบบแนวทางพ่อขายเกลือครับพี่น้อง FC จับคู่อยู่ที่64 69 61 73 63 23 74 94 51 81ส่วนสุด3ตัวครับจะเป็น914 514อันนี้คือรูปแบบแนวทางของพ่อขายเกลือครับพี่น้อง FC ตัวเน้นตัววง อยู่ที่73และ61แต่ว่าแอดมาเก้าสี่พี่ได้พี่น้อง แอดบัตรเก้าสี่พี่เพราะว่าแอดปันเกี่ยวได้6 94 94 94 64นี่ ผู้ใดมานำก็จังเราไปพิจารณาเบิ่งเอา อันนี้คือรูปแบบแนวทางของพ่อขายเกลือ ฝนตกฝ่าห้องปันใดก็มาส่งให้ครับพี่น้อง FC ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้ำแน่เพราะว่า แอดเองไปยากไม่ยากพี่น้อง FC ฝนตกเพิ่นก็เอาแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง FC แล้วจะหาโชคหาหมานแต่ละว่า อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ก่อนอื่นพี่น้อง FC แอดเองขอฝากน้ำแน่ฝากไปกด ติดตามทางหน้าเพจลุงแหล่ไว้น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อไปกดติดตามทางหน้าเพจรับสำหรับสายตำเล่าครับพี่น้อง FC เนาะ โชคหมานลำรวยครับพี่น้องเจอกันใหม่สวัสดีครับพี่น้องครับ